ตรวจหวยหวยหาหน่อยประจํางุดวันที่6เมษาย,ยน2565กขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้นะครับรับสวัสดีครับสวัสดีแฟนขับ fc เก่าและ fc ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สําคัญอย่าลืมกดกระดิง่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารให,ใหม่ๆจากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ